อีหลามาแล้วบอกสวัสดีนะครับผมอีหลาปิยชัดนะครับผม อ๋อเพิ่งไป เห็นอีหลามาแล้วยิ้มแล้วผมก็ยิ้มอยู่แล้วผมก็เป็นคนยิ้มอยู่แล้ววะ น้องมาแล้วไอเขตน้องแม่นน้องมาแล้ว <coughs> ถามอีหลาเบิ่งดูข้อหาอีหลาอีหลาว่างบ่ว่างบ่ ว่างบ่เน็ตพร้อมบ่ <laughs> เน็ตพร้อมบ่เน็ตพร้อมบ่ ถ้าอีหลาตอบอยู่ในอีหลาพร้อมบ่นี่ อย่าเขินอย่าเขินด้วยตา ผมก็ตาซ้ำนี่ละเสียงผม มันเป็นภาพจำ พี่เกดแก้มแดงเลย พี่แดงอยู่แล้วหรือเปล่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา <coughs> โอ้ยเขินมาเขินอีหยังอยู่นี่ ศิรชัดศิลสิทธิ์บอกปิยชัดมันบอกเอ้าตกลงสิปิยเขตหรือว่าศิลชัดเนาะ อีหลามาแล้วเจ้าคือเขินคักแท้น้อ อีหลายังมาตอบ แม่น แม่นพะนะพร้อมค่ะอ้าวได้ เดี๋ยวมันเข้าไปเมืองใดก็วะ <laughs> มันเข้าไปอันไหนวะ โอ้ไม่ใช่อันนี้เชิญเพื่อนๆครับชม มันเข้าไปอันไหนวะ อ๋อแต่ก่อนผมเคยเฮ็ดเป็นอยู่ผมเคยเฮ็ดบ่เป็นแล้ว เดี๋ยวผมหาอยู่ เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา เอาผมคือเฮ็ดบ่เป็นบัดเนี่ย เพิ่มเพื่อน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 มันเพิ่มเพื่อนยังได้ <laughs> โอ้ย เกาหลีจะ5 ทุ่มได้ฟังบ่น้อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนแป๊บนึง เพิ่มผู้คนหั่นล่ะมันเพิ่มยังไง กินหยังวะเฮ็ดจังไดวะ <laughs> โอ้ยตายตายตายไม่ผมจำไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือจริงๆเลย มันมีแต่อะไรเนี่ย มันมีแต่ เชิญเพื่อนให้รับชมนี่แหม แต่มันสิข้อมันข้อจังใด กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลาเอาบ่ได้เบิ่งดอกมื้อนี้เจ้ามาเจ้าข้อยเฮ็ดบ่เป็นเอา อีหลาเฮ็ดเป็นบ่ <laughs> ปิขอกดไลค์เข้ามาได้บ่อีหลา อ้ายขี้ขาแล้วมันบ่เห็นแหม ไม่เม็กมันเข้ามาพอดีไงตอนเม็กมันเข้ามาแล้วมันอันเชิญเพื่อนเข้ากล้องพอดีนะมันก็เลย เชิญไง อีหลาขอข้อมาหน่อย <laughs> อ้ายเฮ็ดบ่เป็น โอ้ย <laughs> บ่ได้เว้ากันดอกมื้อนี้เอ้า ใช่ปีเข้าไล่มาใหม่ด้วยเราเชิญมันเชิญบ่ได้อีหลีของผมนะ ของผมมันส่งแล้วส่งแล้วเนี่ยแม่ปิยฉัตรแต่ว่ามันเชิญเพื่อนๆให้รับชมเฉยๆไง เอา เอาถ่าอยู่นะ รอฉันรอเธออยู่ รอได้ครับบ่ฟ้าอ๋อรอจ้ารอจ้า เราเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เราต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เราคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ ห้องหลามันบ่ขึ้นเปิดกล้องแหม ถ้าน้องเข้ามาแล้วมันทอได้มันจะมีรูปไอ้เขียวๆใช่ไหมที่เป็นรูปกล้องอ่ะแล้วก็เป็นบวกอ่ะ อีหลาบ่ได้เปิดข้อหรือเปล่า น้องปีหายเอ้า น้องหายแล้วป่ะเนี่ยเอ้า จากคนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้นอเป็นตามาหยอกยืมเงินแท้ดิ20เขาเซเว่น บ่อาบน้ำคักๆขั้นบ่ได้เบิ่งพันนะพันนะ รักไอเขียดขอบคุณครับผม เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน กินข้าวหรอย่างกินแล้วครับผมต้มมาม่าไปแล้ว แอบรอเธออยู่นะจ๊ะปิยะเขีย เจ้าทาคอยกระถา ดูอยู่ขำมากพะนะ <laughs> อัน20เขาเซเว่นหันบ่ อีลาเฮียระบาดเนี่ย อีลาหายแล้ว จัดได้ทุกเพลงเลยค่ะ บุญพลา ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสุขคือหูสุขพะนะหูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮัก ให้ฮักเก่าทุกเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดเมื่อตาย ได้สำนีก็พอ โอ้ยเจ็บคอแล้วล่ะ พักก่อนพักก่อนพักก่อน